สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับเข้มผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ของ Ford Ek Chanthaburi นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาไปดูว่าทำไมแอร์ข้างหนึ่งถึงร้อนแอร์ข้างหนึ่งถึงเย็นนะครับลูกค้าบางคนบอกว่าเอ๊ะขึ้นรถไปเนี่ยเปิดแอร์เนี่ยแต่ฝั่งเราเย็นมากเลยอีกฝั่งหนึ่งกลับร้อนนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าทำไมนะครับตามมาเลยกับเจ้า Ranger Wildtrak 4x2 คันข้างหลังผมเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายใน Ranger Wildtrak แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูที่หน้าจอแอร์กันนะครับว่าทำไมนะครับมันถึงบางข้างถึงร้อนบางข้างถึงเย็นไปดูกันเลย โอเคครับตอนนี้หน้าจอแอร์ของ Wildtrak เป็นแบบนี้นะครับผมหน้าจอ Sync นะครับก็จะแสดงผลเรื่องของแอร์นะครับเห็นไหมอุณหภูมิเท่ากันเลย18องศานะครับแต่ว่านะครับ ถ้าเราไปปรับอุณหภูมิด้านซ้ายเองอย่างเช่นผม ปรับอุณหภูมิตรงนี้ เป็น27องศานะครับฝั่งด้านคนขับเนี่ยอยู่แค่18องศาเองนะฮะตอนนี้เราปรับอุณหภูมิเขาแยกกันแล้วหมายความว่าแอร์ของ Ford Ranger แยกซ้ายขวาได้นั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าแอร์เราแยกซ้ายขวาได้แล้วนะครับถ้าเราเล่นหน้าอื่นอย่างเช่นเราเปิดเพลงนะครับไม่ได้เปิดเป็นหน้าระบบปรับอากาศนะครับเราจะเห็นอุณหภูมิอยู่ด้านบนว่า27องศาแบบนี้นะครับอุณหภูมิของเราอยู่ที่19องศาแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้สังเกตเราจะเอ๊ะทำไมแอร์มันถึงได้แบบเย็นไม่เท่ากันเลยนะครับมันมีเหตุผลของมันอยู่นะครับ และทีนี้เราจะแก้ไขยังไงนะครับถ้าแอร์สองฝั่งไม่เท่ากันเราจะรู้ได้ยังไงเราจะแก้ไขยังไงตามมาเลยครับ เรามาที่ระบบปรับอากาศแบบนี้นะครับผมสังเกตไหมครับ แอร์อิสระขึ้นเป็นสีฟ้าอยู่หมายความว่าแอร์มันแยกกันทำงานอยู่ให้เรากดคำว่าแอร์อิสระออก เรียบร้อยครับอุณหภูมิข้างซ้ายก็จะมาอ้างอิงอุณหภูมิข้างขวาหรือเท่ากันนั่นเอง เรียบร้อยแล้วนะครับกับการทำให้อุณหภูมิทั้งสองข้างเท่ากันบางครั้งรถไม่ได้เป็นอะไรนะครับให้เราลองสังเกตอุณหภูมิทั้งสองฝั่งดูก่อนนะครับ เปิดไปที่หน้าระบบปรับอากาศดูก่อนนะครับว่าอุณหภูมิเท่ากันหรือเปล่านะครับเนาะวันนี้ผมมี trick ดีๆมานำเสนอแค่นี้วันหน้ามี trick อะไรดีๆมานำเสนออีกจะติดตามได้นะครับที่ Ford Ek Chanthaburi นะครับหรือ Facebook Ford Ek Chanthaburi นั่นเองนะครับสนใจรถ Ford เข้ามาที่โชว์รูม Ford Ek ได้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ